ผมต้องใช้พลังลมปราณทั้งหมด โอ้ย
ได้ ไม่ไปเป็น
ฝากที่ฉันได้เป็นคนที่เธอรักฉันเป็นอะไรที่ประทับใจ
ความจริงมันไม่มีทางเลย
มันจะหายเกิน
ทำให้เราได้รักกัน
โว้โว้เอาแต่ข้างเอาแต่ข้างหลังแห้งก็พอแล้ว
โอ้ หยุดตรงนั้นไหนพี่ ฉันได้เพียงแค่ฝันจะร้องอย่างนี้เลยต้องรอตัวเอง
ฝันไป ถ้าจะร้องอย่างนี้ต้องใส่ลูกเล่นที่อื่นอ่ะเยอะ
เป็นจริง ครับ
นี่เพิ่งวันจันทร์
จะจะต้องเปลี่ยนอันอื่นด้วยใช่ไหมถ้าจะเปลี่ยนอันนี้
ๆร้องไปแบบเลเก้ เช้าแล้วยังอยู่บน
บน ที่นอน
ที่นอนมีเวอร์ชันเลเก้อะไรเพลงนี้ เอ้ยมีเวอร์ชันเร็วอยู่
มีอะไรพี่
เช้าแล้วยังอยู่บน
ใครฟังเวอร์ชันเร็ว
ที่นอน ฮะ
ใครฟัง
นี่ฟัง
ไม่เคยฟัง
แห้งแล้ว
โอเคผมครับ
เช้าแล้วยังอยู่บน ที่นอนตก ตก